หน้า สิบสาม ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำนะคะ ตัวอักษร แล้วก็คำอ่านความหมายให้ถูกต้องค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อความขีดเส้นใต้อันแรกน่าจะตอบว่า พอพานแล้วก็รอเรือนะคะ รอเรือเขียนให้ตรงกับสระด้วยนะคะ จะได้สวยงามนะคะ อ่านว่าบุพการี คำอ่านค่ะลูกค้า คำอ่านเขียนว่าบุพการี ทันไหมคะ เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนส่งนะคะ ความหมายนะคะก็คือผู้เลี้ยงดูมาก่อน บุพการีก็คือผู้ที่เลี้ยงดูมาก่อนนะคะ คำถัดไปค่ะ คำนี้นะคะ ก็น่าจะเติมตัวอะไรคะ ทำพร้อมกันเลยนะคะ รอเรือ สบฤษี แล้วก็กอไก่ อ่านว่าเศรษฐกิจ มาดูคำอ่านกันนะคะ คำอ่าน อ่านว่าเศรษฐกิจนะคะ ต้องเขียนแบบนี้นะคะ เศรษฐกิจ ความหมายค่ะ ความหมายก็คือ งานที่เกี่ยวกับการผลิต การจำหน่าย จ่ายแจก และการบริโภคใช้สอยต่างๆของชุมชนนะคะ ความหมายของคำว่าเศรษฐกิจค่ะ ต่อไปคำว่าจิตวินจุดจุดจุด ไอ้ตัวแรกนะคะก็คือ ยอหญิงค่ะ ตัวที่สองคือสระอานะคะ ตัวที่สามนอเนนค่ะ อ่านว่า จิตวิญญาณนะคะ ขยับมาให้ตรงนิดนึง อ่า เรียบร้อยแล้ว จออิดอจิต วออินอวิน ยออานอยาน จิตวิญญาณนะคะ ความหมายค่ะ จิตวิญญาณก็คือความรับรู้ทางใจนะคะ ความรับรู้ทางใจ เอ๊ะ จิตวิญญาณ ข้อที่สองค่ะ เลือกคำในวงเล็บและเขียนคำให้ถูกต้อง เรามาดูกันนะคะ คำในวงเล็บนะคะ ก็ต้องเขียนให้ถูกต้อง คำว่ากะทิ เอ๊ะ กะทิมีรอเรือหรือไม่มีรอเรือนะคะ กะตัวแรกไม่มีรอเรือนะคะ กะตัวที่สองมีรอเรือ คำที่ถูกต้องก็คือ กะทิไม่มีรอเรือนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ ข้อที่สอง กะทันหัน กะ กระทันหัน เอ๊ะ จากการที่อ่านแล้ว น่าจะเป็นกะที่มีรอเรือหรือไม่มีรอเรือคะลูก คำนี้น่าจะใช้คำว่า กะทันหันนะคะ ไม่มีรอเรือนะคะ คำที่สามค่ะ ข้อที่สาม ราง กับลาง หลาย เอ๊ะ รางไหนคะลูก ลางลอลิงนะคะ ลางหลาย ข้อที่สี่ค่ะ ลาบบอใบไม้กับลาบพอสำเภานะคะ ในที่นี้คำว่าลาบปาก ลาบปากจะใช้คำว่าอะไรนะคะ จะใช้บอใบไม้หรือพอสำเภาคะลูก บอใบไม้หรือพอสำเภานะคะ เฉลยค่ะ ลาบปากเป็นพอสำเภานะคะ เอ่อ แต่ถ้าลาบบอใบไม้คือพวกลาบก้อยลาบหมู อะไรประมาณนี้นะคะ เขียนว่าลาบ ข้อที่ห้าค่ะ สิริมงคล สิริมงคลใช้ใช้สอสลาหรือสอเสือคะ สิริมงคล คำที่ถูกต้องต้องใช้ สอเสือค่ะ สิริมงคลนะคะ จำให้ดีนะคะลูกค้า ข้อที่หกค่ะ บรรทัด บรรทัด ไม้บรรทัด เอ่อ เราใช้บอใบไม้รอหัน หรือว่าบอไม้กัดนอหนูคะ บรรทัด บรรทัด ควรใช้คำว่า บรรทัดรอหันนะคะ บอใบไม้รอหัน จำให้แม่นนะคะเด็กๆ ข้อที่เจ็ดค่ะ อุบัติเหตุ เอ๊ะ คำนี้เหมือนคุ้นเคยใช่ไหมคะ อุบัติเหตุตกลงมีสระอุหรือไม่มีสระอุคะลูก อุบัติเหตุ ต้องมีสระอุด้วยทุกครั้งนะคะ จำให้ดีค่ะ ข้อที่แปด พลาสติก ติกกอไก่หรือติกคอควายนะ ติกอันไหนคะลูก ติกกอไก่นะคะ พลาสติกกอไก่ จำให้ดีค่ะ ข้อที่เก้า เหลวไหลนะ เหลวไหล เหลวไหลจริงๆเลยนะคะ เอ๊ะ ถ้าอันนี้เราจะใช้คำว่าไหลไม้มะลายหรือไม้ม้วนคะ เหลวไหล อ่า เหลวไหล เหลวไหล ต้องใช้ไม้มลายนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ จักรยานยนต์ ยนต์ ยนต์ในที่นี้ตอเต่ากรันหรือตอเต่ารอเรือกรันนะคะ คำนี้จักรยานยนต์ค่ะ ทุกคนตอบแม่ได้แน่เลย ถูกต้องไหมคะ จักรยานยนต์นะคะ ตอเต่ากรัน แต่ถ้าเป็นยนต์ตัวที่สองก็คือใช้ในกรณีคือภาพยนตร์ค่ะ เป็นไงคะ ตอบได้สิบข้อกันเลยใช่ไหมคะลูกนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เพื่อจะได้จำได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ไม่พลาดคำที่เราใช้และคุ้นเคยกันมาตลอดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันใหม่หน้าถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ